อืม
เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้จานด่วน
มาพี่น้องสุขคนครับ แซ่บน้ำกันครับพี่น้อง
<laughs> ลองดู
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยพี่น้องครับ ครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่บ่อปลากระพงครับพี่น้อง บ่อกับปลากระพงปล่อยไว้สามพันตัวครับ แต่ว่า ตกไปแล้ว มันบ่ทันได้กินเบ็ดดีครับพี่น้อง บ่อของลุงเดชครับ นี่ครับบริเวณถนนที่ถนนครับ นี่เป็นบ้านของลุงเดชครับ บ้านข้างน้ำ โอ้ย้อนเสียงพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง สุดยอดเลย แบบนี้สักหลังก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะชีวิตเนี่ย ตอนนี้น้ำก็กำลังเขาบ่อเนี่ย น้ำบ่ดีครับน้ำเสียช่วงนี้ น้ำในคลอง มีกินพร้อมพี่น้อง โอ้แมคโครกำลังมา บรรยากาศดีครับพี่น้องอยู่เนี่ยลมแบบทะเลมาเต็มๆเลยนะ ครับมื้อนี้ผมก็บ่ได้มาตกปลาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ตกปลาเลย แต่ว่าจะพาพี่น้องมากินปลามื้อนี้ครับไหนนะพงษ์ พอดีโอ้
เอาได้วัตถุดิบสดมา
นี่ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ปลายังก่อนเหรอ
ปลาสลัด
ปลาสละ ปลาตัวบักใหญ่เลยนี่หอดบ่สองโลนี่ ได้บ่
ว่า
หอดเนาะ
น่าจะได้ แรงดีมากวิ่งหมดลอกเลย
อืม <laughs>
สายหมดหลอดเลย
อืม บักใหญ่เลย ว่าจะไปตกปลาเห็ดโคนนะเทศปลาเห็ดโคนนะพี่น้องเจอ
เราจะเอาปลาดิบสักสักชุดก่อน
เจอปลาสละมากินเบ็ดก่อน นี่
เอาไป
มื้อนี้เขาจะกินวาซาบิครับพี่น้อง ปลาดิบวาซาบิเห็นบ่
อ่า อ่าเอานี่เลย ชิ้นนี้เลย อ่า
บักใหญ่เลยครับพี่น้องนี่
ลาบปากพี่น้อยแล้วครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้นพงษ์จัดการครับเล่บัดนี้
อันนี้เราจะทำปลาดิบ ปลาสละ
ครับปลาสละ
อ่ะอันนี้ด้านนี้ชัดด้านนี้ภาพสวยมาก
อืม
แล้วเอาเอาแถบเดียวก่อนเอาแถบเดียว
ครับ ครับ
ลองชิมปลาดิบก่อน นี่นะครับ
อันนี้มันมีก้างบ่
มีแต่เป็นก้างชิ้นใหญ่ครับ
ก้างชิ้นใหญ่อืม
ก้างชิ้นใหญ่ จะมาชิมก่อนนะ เราชิมก่อนเราไม่ต้อง นะ
ฟาดเนื้อหลายเติบพี่เนาะ
ชิมก่อน ปลาดิบกินเยอะไม่ได้ต้อง พอให้รู้รส
ครับ เนียนอยู่ผมก็บอก
อ่า
<laughs> นี่
เดี๋ยวละชิ้นนี้แหละ ที่เราจะทำปลาดิบกัน อ่ะไปก่อน อันนี้ก็เป็นการ
อือหือเนื้อหลายด้วยเนาะ
ขั้นตอนการ
เนื้อหลายเลย
ถอดเกล็ด ไม่ใช่ลอกหนังลอกหนัง ถอดเสื้อนะครับ
บ่มีเกล็ดเนาะบ่มีกลางเนาะ หรือว่ามีอยู่
ไม่มี
ไม่มี นี่วิธีถอดเสื้อปลา
ถอดไม่เนียนถอดไม่เนียน นี่ถอดไม่เนียนเท่าไหร่ครับ นี่มือสมัครเล่น เราจะแค่ พอได้
เอาชิมก่อนเนาะ
พอได้ชิม ชิมสดแล้วก็เดี๋ยวเหลือจากนั้นค่อยบ่ม
โอ้สดคักเลยพี่น้องเลยเลือดท่านหมดอยู่เด้ได้มาเมื่อกี้เนี่ย ดึงเบ็ดจะว่าหมดสปูน เข่าโตหอมดีมันออกมาได้ พุกขนาด <laughs> ปัวด้วยนะปัวพง <laughs> นักจัดทิป แถวพันท้ายด้วยพี่น้องเด้ออาจจะคุ้นเคยกันอยู่ดอกครับคนที่ตกปลาครับนพงษ์
อ่ะ ได้แล้วชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเราล้างน้ำเย็นพอ
อืม เดี๋ยวให้นพงษ์จัดการเองครับวันนี้
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปล้างเกลือแป๊บหนึ่ง
ครับตอนนี้เห็นยังก็
นี่ บ่มครับบ่ม
บ่มเนาะบ่ม
บ่มด่วนบ่มด่วน
บ่มด่วนบ่มเนื้อปลาด่วนเนาะบ่มบ่มแบบใดก็
บ่มก็ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายครับ
ใส่ ใส่เกลือน้ำตาลทราย
ครับขาดไม่ได้คือน้ำแข็ง
ครับแล้วก็มักน้ำแข็งไว้เนาะ
นะ ครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะเนื้อมันจะเนื้อมันจะใส
อืม
แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับ
ครับครับ
แต่นี้เราก็เดี๋ยวเราล้างล้างออกด้วยน้ำแข็ง นะ อันนี้ไม่มีเลือดละอันนี้เนื้อจะใส
อืม
โอ้เย็นเจี๊ยบ เย็นจัด
นี่ก็เรียกว่าบ่มบ่มปลาบ่มเนื้อปลาครับ
มาก อันเนี้ย ส่วนตัวผมผมผมจะล้างด้วยน้ำเค็มนะ ล้างด้วยน้ำเค็มก่อน
ก็คือล้างด้วยน้ำเค็มมาให้ดูน้ำจืด เนาะ
ใช่ ล้างเกลือออกล้างเกลือล้างน้ำตาลออกด้วยน้ำเค็ม
อืม
โอ้ยเย็นจัด
<laughs>
ล้างน้ำจืดขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเป็นน้ำเย็นนะ อันนี้คือบ่มด่วน นี่คือบ่มด่วนนะครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยโอ้เนื้อปลาขาวขึ้นปากหลายเลย
สวยไหม
สวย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  ล้างน้ำสะอาดแล้วครับแล้วเขาก็จะมาพักไว้ก่อนครับให้มันหายเย็นนะ
อ่ะอันนี้เราก็ชิม
มาสไลด์เนื้อครับพี่น้องบัดนี้ โอ้มีดคมคักแท้
นะครับ ชมครับ มีดจากอิตาลีครับ
อืม
ลุงหมวดรัน โอ้ครับ
อืม
เห็นไหม
โอ้เนื้อสวยเนาะ
ฟังเสียงเสียงเนื้อดิ
อืม เนื้อสวยมากเลย
ฟังเสียงหั่นเนื้อดิอ่ะ
ต้นใหญ่โพดบ่
อืมต้องลองดู
<laughs> มันจังเต็มปากเลย
อ่ะไปลองดูดิ จานครับจานอ่ะ
อืมใส่น้ำแข็งครับพี่น้อง
จริงๆไม่ต้องใส่น้ำแข็งเพราะมัน
เรียบร้อยครับพี่น้องเขาหั่นแบบตอนใหญ่ๆโอะๆเลยนะเต็มปากเต็มคำเลย <laughs> วันนี้เขาจะมาปรุง น้ำวาซาบิเด้
ก็วาซาบิกับโชยุ
อืมโชยุใส่กัน
อันนี้จานด่วน มีแค่ทาคุมิ นะครับ แล้วก็วาซาบิ ปึ๊บ
อืม
นะครับ จานด่วน
คือเขียวหย่องหย่องเลย
พร้อมเสิร์ฟ
เอา
จานด่วนพร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวผมจัดดู อย่าให้นะผมจัดคำแรกครับ ตอนนี้เขาก็จี เอาเก็บไว้อีกครับพี่น้องมาตัวใหญ่ครับ
อ่ะกินเลยตัวนี้แหละที่เรากินนะเอา
อืม <laughs> โอ้สะใจเลยพี่น้องเลย
เนี่ย เออ
ผมไม่เคยเห็นนะครับตะปานี่ผมเห็นแต่ในโทรทัศน์
<laughs>
<laughs> เห็นแต่ในโทรทัศน์
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม
<laughs> กับวิดีโอ อ้าวจัดครับจัด
ขอชิมขอชิมชิ้นโตๆเลย
ผักเขาก็พร้อมเลย
นี่นะนี่นะ ชิมเนี่ย มาซับ
สบีน้ำ
เอาจืดๆสักคำก่อน
เป็นไง เป็นไง
ต้องมาชิมเองครับ ต้องมาชิมเอง
แม่นบ่ เอาพี่น้อง ผมจะลองเบิ่งเด้อครับบัดนี้ผมบ่ขึ้นจักเทื่ออีหลี ไม่เคยกินเลยเดี๋ยวลองเบิ่ง
ใส่วาซาบิเยอะ
จิ้มนี่พร้อมดิ วาซาบิน้ำดิ พี่น้อง
<laughs>
เป็นแต่มัน
ลองกินดู
เผ็ดบ่
นี่อ่ะจิ้มจิ้มดิ เออนี่อ่ะมันไม่เผ็ด
โอ้โหหลุดหลุด
มันไม่จืดยี่ห้อนี้ไม่จืด ได้เลย <laughs> ทำหน้าให้อร่อยหน่อย <laughs> อาผักนิดนึง <laughs> เมื่อกี้ยังไม่รู้รสเดี๋ยวขออีกสักคำ
โอ้
ยังไม่รู้รสอืม
โอ้พี่น้อง ขึ้นหูขึ้นน้ำแล้ว ตาแตกแล้ว นั่นแหละผมว่าเป็นอย่าง เฉยตุ๋ยเลย
อืม
เอาอีกแล้วนะ
พอได้พอได้ ตัวนี้มันไม่แรง
อืม
ต้องเอาแบบ ต้นสดบด อืม
พอแล้วพอก่อนพอก่อน
เป็นไง
เนาะมาเด้อครับทุกคนครับ อืม อีกจังหน่อยกัน จิ้มจิ้ม อ
กินกับใบเนี่ยมันจะเข้ากันเนี่ยครับเนี่ยยอด
ืม อืม
เนี่ย
พี่น้อง
ไม่เท่าไหร่ยี่ห้อนี้ไม่เท่าไหร่
สุดยอดเลยพี่น้อง
อีกคำอีกคำ
เนื้อหวานครับแซ่บ
อีกคำ
เนื้อพงว่าเป็นอย่างนะครับ
ไม่หมดเลย
มันกินประจำ
เขียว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 
เขียวๆเลย
เขียวเขียว อืมคือกล้วย พี่นายเอาอีกลองอีกสักคำคำโตๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขา เดี๋ยวขาเชือกก่อน ขาเชือกก่อน
เนี่ย
กินปลาดิบต้องขาเชือกครับ
อ่ะเป๊ปซี่หน่อยเป๊ปซี่หน่อย
แป๊บซี่อืม
เป๊ปซี่อืม มันจะดีนะ
อืม
อ่า เป๊ปซี่
ชิ้นใหญ่โอ้โอ้ดี
ชื่นใจ
เนี่ยชิ้นแต่ละชิ้น สุดยอดเลยครับ
นะครับ เนี่ย
อืม เอาตุ้ยจะหลายก็นะ
ลองดูลองดู
ต้องเขียวหย่องเลยพี่น้อง
<laughs> นั่นแหละ เคี้ยวไปเคี้ยวไป ดีไหม <laughs> ดีนะ เดี๋ยวลองดูสลัดแหน่ จะเข้าทางแล้วตัวเนี้ย สลัดแหน่นี่ก็ใช้ได้
เนาะ ตัวเนี่ยคืออยู่เนาะ
นะเนื้อมันใสนะพอล้างแล้วโอ้
อืม
สวย ชิ้นใหญ่แล้วแล้วมันมันกรอบไหมมันมันเด้งเด้งดีอ่ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง ปลาไม้ไม้มันมันเนื้อหวาน บ่นี่ก็มายังก็นอกนี่ก็
เขียวเขียว
นอกยังก็
น็อกน้ำแข็งบ่มด่วน
นอก บ่มด่วนเขาเรียกว่าบ่มด่วน ก็คือเขาหมัก
อืม
น้ำตาล
อืม
น้ำตาลกับเกลือเนี่ย
ตอนกับเกลือ
น้ำตาลกับเกลือเนาะหมักไว้แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะ คนคนเนี่ยให้มันเนื้อให้เนื้อมันขาวออกขึ้นเนาะ แล้วมาล้างน้ำเค็ม ล้างน้ำเค็มเสร็จแล้วก็ห้อมมาล้างน้ำสะอาด แล้วก็พักไว้หาผ้าไปเช็ดให้มันแห้งครับ เช็ดให้ให้เมือกมันแห้งนะ ให้ปลามันแห้งจักหน่อยเขาก็มา หั่นบัด
เนี่ยเนี่ยจับดูเนื้อได้เลยเนื้อแห้งไหมฮะ
อืมบ่มีน้ำบ่มีน้ำเลยเนื้อนี่
เนื้อแห้ง เนื้อแห้งมาก
เนื้อแห้งมากเลยครับ
ชิ้นนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ไม่บ่มนะมันจะยังมีกลิ่นปลาอยู่
ครับ
มันอาจจะมีคาวบ้างแต่ถ้าล้างแบบเนี้ยรับรอง
ครับ ครับ มาเด้อพ่อปอมที่สนใจเนี่ยของแท้เด้อบัดนี้
เนื้อเด้ง
ปลาสละไงดูนี่
ใหญ่ไหมเนี่ยตัวตัวดูตัวดูตัว
อืมดูตัวนี่ <laughs> มันเริ่มเลย
ตัว
แต่ไหนบ่ได้ถ่ายคลิปครับ
<laughs>
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลย วิ่งสุดสปูนเนาะ
พันหลักอีกต่างหาก
ตัวเนี้ย
เข้าเข้าเข้าท่า จะไอ้สลัดแหน่เนี่ย <laughs>
โอ้
เนี่ยมันต้องเป็นออเดอร์แบบออเดอร์มันจะ
กินยากพี่น้องก็แซ่บอยู่
จะรสชาติดี เติม ครับ
มึงเนี้ยเขียวหย่องหย่องอยู่นี่ <laughs> มีแต่แนวเดียวนะเต็มถ้วยอยู่ <laughs> เอาหน่ะพงเอา จัดนะพงจัด
อ่ะ ผมไม่ชอบคำเล็กชอบคำโตๆ อ่ะ
ว่าน่าเชื่อว่าปลามันนี่เขามาหอดพี่เลยเนาะแถวๆนั้นพันท้ายครับพี่น้อง
ปลาทะเลโดยตรงเลยตัวเนี้ย
เขามาหอดพันท้ายเลยปลาทะเล
ทะเลแท้ๆเลย
เขามาลึกมากอ่ะหอดพันท้ายเลย อืม เอาหอมครับ ปลาพันกันเลยบัดนี้ หอมกับเพชรวาซาบิกับเพชรบัดนี้ มาพี่น้องสุขคนครับ แซ่บน้ำกันครับพี่น้อง
<laughs> ลองดูดิรสชาติเป็นไง ต้องเติมวาซาบิ อืมเขียว
หืม
เข้าท่าใช่ไหม
เอา หอมตัดกันได้เด้อ
เข้าท่าก็ใช่ไงมันสูตรมันมันต้องกินกับไอ้
อืม
ไอ้ขึ้นช่ายเนี่ย
อืมเอาพันหอมเนี่ยตัดกันได้พี่น้องมันบ่มันสิบ่ขึ้นจมูกนะ อืมครับ
ผมลองดูดิ
ลองเบิ่ง อืม อืมกับพันเนี่ย
เนี่ย
อืมเอาใบมันนะพัน สิบ่ฉุนนะ
เนี่ย
อืมเอาละใบ
ลองดูดิ ลองดูนะครับ
ได้เลยแหละ
สูตรพี่น้อยครับบอกจะไม่ฉุน ลองดูดิ เยอะๆคำโต
ฉุนปะ ได้นะ บ่ฉุนครับพี่น้องเอาต้นหอมพันใบหอมพัน
อร่อย ตอนนี้เริ่มอร่อยแล้ว จริงหรือเปล่าใส่วาซาบิน้อยไปหรือเปล่า
<laughs> จะไหลเลยเนี่ย
น่าใส่อีกหน่อยไหม
อืม
<laughs> เริ่มเข้าท่านะ
อืม
ทีแรก เหมือนแบบ เหมือนมันยังเหมือนเนื้อไม่ได้บ่มมันสดสด เนื้อเด้งดีป่ะ <laughs> เล็กเล็กขา ไม่เล็กขาเล็ก
ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะผมก็ไปตกปลากันนะพงมาไปเทศไม้แหละครับว่าจะไปเทศปลากับปลาเห็ดโคนกับอีขุดเนาะ ไปได้ปลาสละไม้อย่างไรมุ้นพวกก็ ก็บ่หมดหรอกครับ เหลือหลายเติบอยู่
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เพราะว่าไอ้พวกนี้กินหลายบ่ได้ครับมันอืดท้อง มันมาอิ่มแล้วมันอืดครับมันจะอืดท้อง แซ่บคักนะพงนี่ขอบคุณนะพงมากๆเลย
<laughs> ครับผม
อยากกินแบบนี้มาโดนแล้วนะ <laughs> ได้กินสมใจละถือว่าแซ่บ
ครับ
ครับ ครับผมจังไดกับ ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนแหละครับ พบกันที่ไหนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แซ่บแซ่บ
เอาอีกสักคำอ่ะสักคำปิดปิดปิดคลิปปิดคลิป สักคำ อ่ะ ไม่พันเลยเอาสดๆเลยเอา
ไม่พันเลยสดๆเลย นี่คือว่าหลายด้วย
<laughs>
คือเขียว
เขียว อืม เข้าท่าเข้าท่า
อืม